สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถที่มีความน่าสนใจจากค่ายโตโยต้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ Toyota Fortuner ตัว GR Sport ส่วนรายละเอียดของตัวรถจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตาตัวรถภายนอกกันแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่าหน้าตาตัวรถภายนอกนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ความหล่อเป็นแบบไหนไปดูกัน ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะ ไฟหน้า โอ้โห daylight สวยนะครับ อันนี้ดูสวยแล้วก็ดูหรูขึ้น ล้อครับ ล้อด้านหน้านี่ก็จะเป็นขนาด 265/50 R20 นะครับ ก็เป็นล้อขนาด 20 นิ้ว นี่ กระจกมองข้างมีกล้องมาด้วยนะครับเพราะตัวนี้เป็นกล้องแบบ 360 องศาแล้วสำหรับเจ้าตัว Fortuner ตัว GR Sport เนี่ยครับ ด้านท้าย ยางก็เป็นขนาดเท่ากันนะครับ ขนาด 265/50 R20 นะครับ นี่ครับล้อหลัง คาลิปเปอร์เบรกก็ยังมี ตาของ GR Sport มาด้วย อันนี้โคตรเท่ นี่ครับหน้าตาของด้านท้าย ด้านท้ายจะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะเป็นสีแดงตัดกับดำนะครับ ก็จะเป็นแนว two-tone นะ นี่สัญลักษณ์ GR Sport นะครับ แถมให้เมื่อกี้เราไม่ได้ไปซูมกับเบรกหน้านะครับ เบรกหน้านี่ เป็นคาลิปเปอร์แดงนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ GR Sport เช่นกันนะครับ เบรกมีการ up มาแล้ว ช่วงลงช่วงล่างก็มีการ up มาหมดแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาคร่าวๆของเจ้า Fortuner ตัว GR Sport นะครับ ก็ถือว่าหล่อแบบสปอร์ตกันเลยทีเดียว โอเค ดูภายนอกกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันนะ ไปดูกันแบบคร่าวๆนะครับ นี่มาเลยปุ่ม Start มีตัว GR Sport นะครับ ก็ถือว่าเป็นการใส่โลโก้มาให้ความรู้สึกที่ดีทีเดียว ในส่วนของเบาะนะครับ ก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะ ก็มีการส่วนผสมของ หนังนะครับ แล้วก็ เป็นผ้ากำมะหยี่นะ อันนี้ ก็ตัวผ้าเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความฝืดในการนั่งนะครับ ก็จะช่วยลดการไถลนะครับ นี่พวงมาลัยก็เป็น3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ พร้อมโลโก้ GR Sport มาด้วย ปุ่ม multifunction มาแบบเต็มๆเลยทีเดียว นะครับ จอกลาง มาพร้อมกับการแสดงผลของกล้อง 360 องศานะ รวมถึงการต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยก็เรียกว่ามาแบบเต็มๆนะ นี่ มี Wireless Charger มาให้ด้วยนะครับ มีที่วางแก้วมา 2 นะ แล้วก็มีระบบ DAC มาให้ด้วยกะ นี่ระบบปรับโหมดการขับเคลื่อนนะครับ H2 H4 L4 นะครับ แล้วก็ระบบปรับโหมดการขับขี่ก็อยู่ตรงนี้ครับ Eco Normal Sport แล้วก็มีปุ่มปิด Traction มาด้วยนะครับ การดีไซน์ ก็ถือว่าเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีแหละ แต่ว่ามีการใส่ การตกแต่งที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมขึ้นด้วย ในส่วนของเครื่องเสียงนี่ลำโพงให้ JBL มาทั้งชุดนะครับ นี่ JBL นะ กระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ ไฟภายในห้องโดยสารก็เป็นแบบ LED มาแล้วนะ นี่ กระจก มาพร้อมกับไฟนะครับ แล้วก็ตกแต่งสไตล์สีดำนะครับ ก็ถือว่าการใช้โทนดำในห้องโดยสารเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยค่อนข้างชื่นชอบอยู่นะครับ ปิดท้ายกับเรือนไมล์นะ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบอนาล็อก2ข้างนะครับ เป็นวัดรอบด้านซ้าย แล้วก็วัดความเร็วด้านขวา ส่วนตรงกลางก็จะเป็นจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ ในเรื่องโหมดการทำงานต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าให้มาแบบครบๆพร้อมๆ สวยงาม แล้วก็ดูง่ายนะ แต่บางคนอาจจะ ชื่นชอบกับระบบหน้าปัดแบบดิจิตอลเต็มระบบนะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมว่าเป็นอนาล็อกบวกดิจิตอลแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ภายในห้องโดยสารคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของสมรรถนะการขับขี่และในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมัน ซึ่งณปัจจุบันผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ ยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ สำหรับ Fortuner ตัว GR Sport นะครับ ก็ถือว่าเป็น Top of the Line ของตระกูล Fortuner ละ เพราะว่ามีการตกแต่งแบบเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็น Body Part ภายนอกนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ เครื่องยนต์และก็ช่วงล่างที่มีการปรับแต่งมาอย่างสปอร์ต แล้วก็จุดเด่นสูงสุดนะครับ ก็อยู่ที่ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ก็มีการปรับแต่งให้มีพละกำลังแรงที่สุดแล้วนะครับ โดยเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นขนาด 2.8 ลิตร หรือถ้าจะเอา CC แบบเต็มๆ ก็อยู่ที่ 2,755 ซีซีนะครับ โดยตัวนี้ก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 224 แรงม้าเลยนะครับ โดยให้ที่รอบสูงสุดอยู่ที่ 3,400 รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนแรงบิดเนี่ยก็ให้มาเต็มๆที่ 550 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบถึง 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูงมากๆนะครับในปัจจุบัน แล้วก็เป็นตัวที่ให้กำลังสูงสุดในตระกูลของเครื่องยนต์ดีเซลของ Toyota ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูงสุดในตระกูลดีเซลของ Toyota Fortuner แล้วก็ Revo แล้วนะครับสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้ แล้วก็สำหรับการใช้งานจริงนะครับ เราก็เน้นในการใช้งานในเมืองเป็นหลักนะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยได้มีการทดลองขับในสนามแบบปิดไปแล้ว ก็ถือว่าเราเห็นสมรรถนะในเรื่องของเครื่องยนต์และช่วงล่างค่อนข้างชัดเจนนะครับในเรื่องของการขับขี่แบบรีดสมรรถนะนะ เพราะว่ามีการบีบลายนะครับในการขับขี่ ซึ่งทำให้เราถ้าเราใช้ความเร็วสูงเนี่ยมันก็จะเป็น overspeed ไป แต่ว่า ในวันนั้นเราก็จะได้เห็นว่าตัวรถมีระบบตัวช่วยที่ช่วยในเรื่องของการทรงตัวไม่ให้รถเสียการทรงตัวนะครับ เพราะว่า เมื่อเรา overspeed เนี่ยรถจะมีการเสียการทรงตัวอย่างแน่นอน แล้วเครื่องยนต์เนี่ยมันเรียกได้กำลังได้มาค่อนข้างเร็วนะครับ โอกาสที่จะเกิดการเสียการทรงตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างง่าย แต่ว่าระบบตัวช่วยในเรื่องความปลอดภัยของเจ้าตัว Fortuner ตัว GR Sport เนี่ยก็ทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ดึงให้รถกลับเข้ามาใน เส้นทางในการขับขี่ได้อย่างไม่ยากนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ต้องชมสำหรับการทดสอบในสนามปิดในครั้งนั้นนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมเอามาทดสอบการขับขี่ในการลักษณะการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันนะ ก็อยากจะเน้นในเรื่องของความประหยัดเป็นหลักก่อนแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าถ้าเราใช้งานในเมืองนะครับ ในเรื่องของอัตราเร่งการใช้งานต่างๆเนี่ยถือว่าทันอกทันใจเลย เป็นรถที่เรียกกำลังมาใช้งานได้อย่างคล่องตัวนะครับสำหรับการใช้งานในเมือง แม้ว่าตัวรถจะมีขนาดใหญ่และยาวนะครับ ก็ต้องขอบคุณสำหรับเครื่องยนต์และช่วงล่างที่เขาปรับจูนมาทำให้ตัวรถมีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วสำหรับการใช้งานในเมืองได้เป็นอย่างดี ส่วนอัตราความสิ้นเปลืองใช้งานในเมืองเนี่ยครับ เอาเป็นว่าอัตราเฉลี่ย โดยรวมนะครับ มีตั้งแต่แบบ 8 กิโลเมตรต่อลิตรจนถึงประมาณสัก 14 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ในรูปแบบการใช้งานในเมืองมีทั้งรถติดไม่ติดนะ แล้วก็ ตัวเลขแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ของแต่ละบุคคล แล้วก็สภาพการจราจรณวันนั้น รวมถึงสภาพภูมิอากาศณเวลานั้นด้วย มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับในเรื่องอัตราความประหยัดที่เราขับกันมานะครับ รวมถึง ประเด็นหลักก็อยู่ที่ลักษณะการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วย บางคนเนี่ยเหยียบๆเร่งๆเบรกๆเนี่ยอันนี้แน่นอนมันต้องกินน้ำมันอยู่แล้ว แต่ถ้าสำหรับบางคนมอง รูปแบบการจราจรแล้ววิเคราะห์ว่าแบบอาจจะขับแบบไหนยังไงใช้เบรกให้น้อยๆนะครับ มีการปล่อยไหลไปบ้าง อันนี้ก็จะประหยัดครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการขับขี่เนี่ยก็ต้องไม่เป็นภาระของเพื่อนร่วมทางนะครับ ไม่ว่า ถ้าเราขับช้าเกินเนี่ยทิ้งระยะห่างคันหน้ามากเกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาการจราจร แล้วก็จะเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนร่วมทางด้วย อันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะ ก็ ตัวเลขที่ผมได้เนี่ยมันก็อยู่กับการใช้งานปกติทั่วไปนะ ไม่ได้เป็นภาระของเพื่อน บนท้องถนนแต่อย่างใด ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ให้ความประหยัดค่อนข้างดี แต่ผมจะแถมท้ายให้อีกนิดนึง มันมีช่วงที่ผมตั้งใจ เกี่ยวกับ การลองทำตัวเลขความประหยัดดูว่าถ้าขับในเมืองเนี่ยถ้าจะประหยัดได้ดี สุดๆเนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในสภาพการจราจรปกตินะ โดยที่ผมขับเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางจากสี่แยกบ้านแขกมารามอินทราช่วงระยะ เวลาประมาณสัก3 ทุ่มนะครับในช่วงวันธรรมดา ก็ตัวเลขที่ผมทำได้ดีที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะ อันนี้บอกเลยว่าขับตามสภาพการจราจรนะครับ ไม่ได้ขับช้าแล้วก็ ไม่ได้ขับทิ้งห่างคันหน้าแบบยาวๆ คือขับตามคันหน้าปกติ แล้วก็ไม่ได้เป็นภาระในการขับขี่สำหรับเพื่อน ร่วมท้องถนนแต่อย่างใดนะครับ สภาพการจราจรในวันนั้นก็ถือว่าการจราจรไม่ติดนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เคลื่อนตัวแบบ เร็วได้มากมายนะครับ ก็ไหลๆไปเรื่อยๆ ก็มีช่วงทำความเร็วแบบกลางๆ แบบ 7-80 ได้เป็นระยะอยู่เหมือนกัน ก็เส้นทางที่ผมวิ่งก็จะวิ่งเป็นเส้นจากสี่แยกบ้านแขกครับเข้ามาที่จรัญนะครับ ผ่านพระราม 7เข้าวิภาวดีมาแจ้งวัฒนะ แล้วก็เข้ารามอินทรานะ ตัวเลขที่ผมทำได้ดีสุดก็อยู่ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามทีเดียวสำหรับ รถยนต์ไซส์นี้เครื่องยนต์ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีคนที่ทำตัวเลขได้ดีกว่าผมก็ได้ หรือว่าทำตัวเลขได้แย่กว่าผมก็ได้ บอกแล้วว่ามันอยู่กับปัจจัย อื่นๆอีกมากมายนะครับ โดยเฉพาะลักษณะนิสัยของผู้ขับขี่นั่นเอง โอเค อันนี้ก็เป็นอัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ปัจจุบันผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าน้ำมันมันแพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่น่าจะมีทีท่า ความแน่นอนว่ามันจะไปอยู่ที่ตัวเลขราคาที่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ดีเซลตอนนี้มันก็ 30 กว่าบาทแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าในเรื่องอัตราความสิ้นเปลืองเนี่ยมันน่าจะเป็นปัจจัยหลักณปัจจุบันละนะครับสำหรับการใช้รถยนต์ อันนี้เราก็เลยเน้นมาแชร์ให้ท่านผู้ชมรับทราบไปก่อนแล้วกันนะ ส่วนสมรรถนะการขับขี่เนี่ย ครั้งนี้ผมเน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก ผมถือว่าเป็นรถใหญ่ที่ให้ความคล่องตัวสูง แล้วก็มีสมรรถนะเรียกใช้งานได้ดี แล้วก็มีบางช่วง เราก็ได้ทดลองจับแบบอัตราเร่งดูนะครับ ถือว่าเป็นรถที่จูนมาดีมากๆนะ ให้อัตราเร่งที่ดี และโดยปกติรถของนิสัยของรถดีเซลครับ ช่วงความเร็วสูงๆเนี่ยอย่างเลย 120 130 ขึ้นไปเนี่ย ถ้าเรา kick down หรือเร่งความเร็วเข้าไปเนี่ย แรงดึงมันก็จะน้อยลงแต่มันจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆ แต่สำหรับเจ้า Fortuner GR Sport เนี่ยผมถือว่า มันให้อัตราเร่งที่เร้าใจเลย เพราะมันให้ความรู้สึกที่มีอัตราเร่งที่ดึงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอัตราเร่งที่ดี การเรียกความเร็วได้ที่ดีนะครับ อันนี้ต้องขอชมแผนกปรับจูนของโตโยต้านะที่สามารถรีดแรงม้ามาได้ขนาดนี้ แล้วก็ ให้ อารมณ์การขับขี่ที่ดี ให้ความรู้สึกเป็นสปอร์ตนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขับขี่ใช้ความเร็วสูงก็เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็อย่าประมาทนะครับ มารยาทน้ำใจต้องมีเยอะๆนะ ขับรถอย่ามีศักดิ์ศรีเป็นหลักนะ เอาน้ำใจเป็นหลัก ส่วนช่วงล่างที่เขาเซตมาครับที่ตอนที่เราใช้ความเร็วสูงเนี่ยก็ถือว่า ให้ความมั่นใจที่ดีนะ มีการยึดเกาะถนนที่ดี ส่วนในเรื่องความเร็วต่ำเนี่ย ถ้าขับในซอยเจอทางขรุขระก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีความแข็งกระด้างไปเล็กน้อย แต่ก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่ารถมันเซ็ตมา ให้ความสปอร์ต เพราะฉะนั้นถ้าความเร็วต่ำเจอทางขรุขระอาจจะรู้สึกถึงความแข็งความกระแทกกระทันบ้างเล็กๆอันนี้เราไม่ว่ากัน แต่เมื่อเราใช้ความเร็วสูงเนี่ยมันให้ความมั่นใจ ความเฉียบคมในการบังคับควบคุม อันนี้ถือว่าดีและก็ตรงจุดประสงค์กับความเป็น GR Sport นะครับ จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะมีคนไม่ชอบนะ อย่างน้ำหนักพวงมาลัยที่ความเร็วต่ำหรือการ โยกจอด อันนี้ผมว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าพวงมาลัยมันจะมีน้ำหนักที่มากไปนิดนึงนะครับ และยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงมาขับขี่เนี่ย ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่อาจจะบ่นนะครับสำหรับน้ำหนักของพวงมาลัย แต่ถ้าความเร็วสูงน้ำหนัก ที่มากของพวงมาลัยแบบนี้มันก็จะให้ความมั่นใจที่ดีในการขับขี่อันนี้ก็แลกกันไปนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ก็ประมาณนี้นะครับ รวมถึงอัตราความสิ้นเปลืองด้วย ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ดีและก็น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ถือว่า Toyota ทำ Fortuner ตัว GR Sport มาเนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบขับรถ คนที่ชอบสมรรถนะ แล้วก็ ไม่ขี้เหร่ครับสำหรับอัตราความสิ้นเปลืองเพราะผมทำได้ตัวเลขดีสุดอยู่ 17 กิโลลิตร ถือว่า ดีมากๆ แล้วก็อัตราความสิ้นเปลืองในเมืองเฉลี่ยทั่วไปเอาตี 10 กิโลเมตรต่อลิตรบวกลบแล้วกันนะ อันนี้แล้วแต่ สภาพการจราจรณตอนนั้นแล้วก็ลักษณะนิสัยการขับขี่ครับ สำหรับในเรื่องของเบรกมือนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ารถราคาเกือบ 2 ล้านแล้วเนี่ย ทำไมยังให้เบรกมือแบบธรรมดามาอยู่ก็ อันนี้ถ้าทางโตโยต้าตอบเขาก็จะตอบแบบว่า มันยังมีกลุ่มคนที่ชื่นชอบการใช้เบรกมือแบบนี้นะครับ ในการที่จะไปลุยในเส้นทางแบบออฟโรดหรือว่าใช้ประโยชน์แบบเบรกมือแบบนี้สำหรับการขับขี่บางประเภทนะ แต่สำหรับผมส่วนตัวผมมองว่า รถรุ่นนี้มันเป็นเจนปลายอายุแล้ว มันเกิดมากับเจนที่ยังเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่ สำหรับเจนหน้าเนี่ยเป็นยังไงก็ต้องเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้ว ตอนนี้เขาคงยังไม่ทำอะไร เพราะว่ามันเป็นปลายอายุก็น่าจะรอให้มันหมดอายุขัยกันไปก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับเจนต่อไปเนี่ยเบรกมือไฟฟ้ามาแน่ๆอยู่แล้ว แต่สำหรับในเรื่องของประโยชน์แบบของเบรกมือแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละบุคคลนะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์แบบนั้นได้จริงๆ บางคนที่ชอบขับลุยเนี่ยเบรกมือแบบนี้มันก็มีประโยชน์ในการช่วยในการขับขี่ แต่สำหรับคนทั่วไปอย่างผมใช้งานในเมืองเป็นหลักเนี่ยผมก็จะชอบเบรกมือไฟฟ้าเป็นหลัก เพราะว่ามันจะมาพร้อมกับ auto brake hold มาด้วย อันนี้ก็จะช่วยในการขับขี่ที่สบายขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ มีคอมเมนต์มีการติติงมาสำหรับในเรื่องของเบรกมือนะครับ ก็ปิดท้ายเอาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนอะเพราะว่าคลิป Fortuner ตัวนี้มันก็น่าจะมีแพร่หลายออกไปเยอะละเราก็ ขอนำเสนอในอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่คนอาจจะยังไม่ได้นำเสนออย่างชัดเจนเท่าไหร่แล้วก็เป็นการนำเสนอจากมุมมองของผมนะครับ ประสบการณ์แล้วก็สไตล์ของผมเองนะก็หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ใครที่ กำลังมองหารถ PPV รถแบบแนวอเนกประสงค์แบบ 7 ที่นั่งที่พร้อมลุยกับทุกสภาวะการจราจรลุยน้ำท่วมได้ ลุยทางขรุขระได้ ลุยไปในทุกเส้นทางได้ แล้วก็รถมีความแข็งแกร่งดูแลง่ายนะครับ มีความสวยงาม มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมสมรรถนะดีทั้งเครื่องยนต์และช่วงล่างก็ถือว่าเจ้า Fortuner ตัวนี้มีความโดดเด่นอยู่ แต่ถ้า คุณไม่ได้เป็นปัญหากับราคาที่เขาตั้งไว้นะ 1,969,000 บาท ก็ถือว่า แตะ 2 ล้านละสำหรับ PPV ในยุคปัจจุบันก็ ผมว่าโดยรวมก็น่าสนใจ ถ้าใครงบถึงก็ แล้วก็เป็นแฟนโตโยต้านะครับ ผมว่าอันนี้ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา แต่โดยรวมผมก็มีความชื่นชอบหลังจากได้ลองทดลองขับมันอยู่สักพักหนึ่งนะ ก็ตอบโจทย์ดี รถคันใหญ่ๆ ก็ไม่ได้เป็นภาระหรือว่ารู้สึกอุ้ยอ้ายสำหรับการใช้งานในเมืองเลย กล้อง 360 องศาก็ช่วยได้มากนะครับสำหรับการเข้าที่จอดในที่แคบๆ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับข้อมูลในการช่วยพิจารณาในการซื้อรถนะครับ บอกแล้วว่าการซื้อรถให้ดูหลาย ๆ คลิปหลาย ๆ คน เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์ในการนำเสนอแล้วก็มุมมองที่แตกต่างกันนะครับ ทาง Drive Motoring ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งมุมมองแล้วกันนะครับ ในการที่จะให้ท่านผู้ชมได้รู้ถึงนิสัยของตัวรถตามสไตล์ของเรานะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นรถรุ่นอะไรนั้น ก็อดใจรอกันก่อนนะ จะรีบนำเสนอมาให้ท่านผู้ชมชมได้เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็งานเยอะๆอยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ